ครับ อยู่ในขั้นตอนการถอดกล่อง แคท นะครับ ออกมาดูดข้อมูลนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจดอกใหม่นะครับ เดี๋ยวมาประกอบ แล้วก็มาทดสอบสตาร์ทหลังทำเสร็จอีกครั้งนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการนะครับ ดูดข้อมูลนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมททรงเหมือนเดิม ตรงรุ่นนะครับ ผมได้ทำการปิดระบบนะครับ กุญแจดอกเก่าที่หายนะครับ ทั้งหมดนะครับ ให้นำกลับมาสตาร์ทรถหรือกดรีโมท ไม่ได้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะดอกที่ผมถือดอกเดียวเท่านั้นนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ รุ่นนี้เป็น Smartkey นะครับ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ อย่าเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ดับเครื่องครับ
Mister ชวน หลีกภัย
ทดสอบ ระบบรีโมทนะครับ
President of the National Assembly.
ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ บี เอ็ม นะครับ อี หกศูนย์ อี เก้าศูนย์ นะครับ ทำกุญแจหายหมด หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ